สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เศร้าสะเทือนบันเทิง ซุปตาร์รุ่นใหญ่ถูกรถชนเสียชีวิตกระทันหัน เศร้าสลดรถชนร่างกระเด็น เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าสะเทือนใจวงการฮอลลีวูด สื่อต่างประเทศพร้อมใจรายงานว่า ทรีต วิลเลียม นักแสดงชาวอเมริกันจากละครซีรีส์โทรทัศน์เรื่อง Everwood และภาพยนตร์เพลง Her เสียชีวิตจากประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ ใกล้เมืองดอร์เชต รัฐเวอร์มัว เขาอายุสิริ เจ็ดสิบเอ็ด ปี การเสียชีวิตของวิลเลียม ได้รับการยืนยันคำแถลงจากครอบครัว ซึ่งเผยแพร่โดย เอ พี เอ ตำรวจรายงานว่ามีการปิดถนนให้กับดอร์เชต เนื่องจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับขี่มาชนเข้ากับรถ เอส ยู วี จนร่างกระเด็นลงมาบนถนน จากนั้นมีการนำส่งตัวที่โรงพยาบาลทันที และเสียชีวิตในเวลาต่อมา เป็นเรื่องราวน่าเศร้า ยิ่งรายงานว่า ทริตวิลเลียมอันเป็นที่รักของเราได้ล่วงลับไปเมื่อคืนนี้ที่เมืองดอร์เชต หลังจากประสบอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ถึงแก่ชีวิต แถลงการระบุว่าอย่างที่คุณจินตนาการได้ เราตกใจและสูญเสียอย่างมากในเวลานี้ ทริตเต็มไปด้วยความรักที่มีต่อครอบครัว เสียชีวิตของเขาในฝีมือการทำงานของเขา ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของเกมของชีวิตในทุกเรื่อง ตอนนี้มันน่าตกใจมาก แต่โปรดรู้ว่า ทริตเป็นนักแสดงและเคารพอย่างสูงสุดของครอบครัว และคนที่รู้จักเขา เราเสียใจมาก และขอให้คุณเคารพความเป็นส่วนตัวของเราในขณะที่เราจัดการความเศร้าโศกของเรา ถึงแฟนๆทุกคนของเรา โปรดรู้ว่า ทริตวิลเลียม ชื่นชมพวกคุณทุกคน และโปรดเก็บเขาไว้ในดวงใจและอธิษฐานต่อไป ขอบคุณแหล่งข่าวจาก Entertain Genie ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ